หลักสูตรของ ไทยอีเบย์คลับ ดอท คอม หลักสูตรของเรานะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดโดยคร่าวๆนะครับ เราก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ PayPal นะฮะ ค่าธรรมเนียมในการโอนเงิน หลักการถอนเงินจาก PayPal รายละเอียดหลังการชำระเงินของลูกค้าที่ PayPal ว่าควรจะดูรายละเอียดอะไรบ้าง การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าติดต่อซื้อขายกับเราอีกจาก PayPal นะครับ เอ่อมีการเรื่องการป้องกันการส่งสินค้าผิดพลาดนะครับ เอ่อแล้วก็การคำนวณค่าขนส่งนะครับผมวิธีการแพ็คของส่งของทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากมาก็จะคุยเกี่ยวกับ eBay eBay เนี่ยก็จะมีในส่วนของวิเคราะห์การตลาดอย่างลึกซึ้งนะครับก็จะเป็นเหมือนว่าประมาณว่า ก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ใน eBay เนี่ยทีมงานไทย eBay Club ของเราเนี่ยเน้นว่า เราต้องวิเคราะห์สินค้าที่เราอยากจะขายก่อนนะครับ หากคุณมีสินค้าเนี่ยหลักสูตรเนี่ยสามารถบอกได้ว่าสินค้าของคุณเนี่ย น่านำไปลงทุนใน eBay หรือไม่ กำไรคิดแล้วเนี่ย คุ้มที่จะทำไหมหรือมันไม่คุ้มหรือไม่แน่การค้นหาไปเรื่อยๆของหลักสูตรเราเนี่ยคุณสามารถเจอสินค้าใกล้ตัวของคุณ ที่สามารถขายและทำกำไรได้บน eBay ซึ่งตรงนี้ก็คือมีลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ย เจอมาเยอะแล้วครับเป็นสินค้าที่แบบบางทีอาจารย์ยังคิดไม่ออกเลยว่าเออ เขามีก็เป็นไปได้นะนะครับ แล้วก็วิธีการซื้อด้วยนะครับการซื้อสินค้าบน eBay เนี่ยซื้อมาขายบ้านเราเนี่ย บางครั้งนะครับทำกำไรได้ครับแล้วก็มีในหลายๆคนเลยที่นำหลักการเนี้ยเอามาทำกำไรได้จากการซื้อสินค้าบน eBay นะครับ เออแล้วก็คู่แข่งหากเจอคู่แข่งเนี่ยหลักการวิธีการที่เอาไปต่อสู้กับคู่แข่งเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง หลักการทำให้สินค้าเห็นสินค้าของเรา สินค้าของเราเนี่ยแม้เราจะวิเคราะห์มาแล้วว่ามันขายได้แล้วก็ทำกำไรได้แต่ถ้าเกิดว่าระวังกลยุทธ์ในการวางสินค้าผิด ของดีจริงแต่ถ้าไม่มีคนเห็นก็ขายไม่ได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวคร่าวๆที่บอกว่าในการวิเคราะห์ครับคือเหมือนเราสนใจจะขายอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ย ขั้นตอนการวิเคราะห์เนี่ย บางที่นะฮะรับวิเคราะห์เนี่ยเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึงเป็นหลักหลายๆพันบาทเลยนะครับในการวิเคราะห์สินค้าแต่คุณจะได้จากหลักสูตรนี้ไปเต็มๆเลยนะครับหลังหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณก็สามารถวิเคราะห์สินค้าของคุณเองได้โดย ไม่ต้องไปเสียอะไรเลยนะครับผมนี่ฮะก็คือจะมาวิเคราะห์ตามแบบที่ผมขึ้นดูเป็นตัวอย่างนี้นะครับ หลักการซื้อที่ปลอดภัยด้วยก็คือวิธีการดูว่าซื้อสินค้าของใครปลอดภัยที่สุดนะครับ ค่าธรรมเนียม eBay โดยละเอียด แล้วก็ในเรื่องของท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษานะครับออขอให้ท่านมีความรู้พื้นฐานด้านภาษาอังกฤษสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมีเครื่องมือช่วยที่สามารถทำให้ท่านแต่งภาษาอังกฤษได้อย่าง ดูแล้วแบบ สุดยอดแบบฝรั่งอ่านแล้วเข้าใจเลยนะครับสามารถนำไปช่วยในเรื่องการพรีเซนต์สินค้าเอ่ยแล้วก็ในเรื่องการตอบปัญหาของลูกค้าได้นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถึงแม้ของคุณดีจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดภาพไม่สวยมันก็ขายลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอีกอันนึงเลยที่เราเน้นก็คือเป็นจุดของเรื่องการถ่ายรูป เทคนิคการถ่ายรูปให้สวยหลังจากนั้นก็คือเราจะเอารูปเนี่ยมาทำที่ Photoshop สามารถดูตามภาพนี้ได้เลยนะครับ before and after นะครับ เทคนิคนี้เราเน้นมากนะครับ บางที่นี่ผมเคยได้ยินมานะครับ หลักสูตรเนี่ยแค่เรื่องถ่ายรูปอย่างเดียวเนี่ยประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็รวมอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเทคนิคการโพสต์สินค้าบน eBay นะครับนี่คือจะเป็นทั้งหลักสูตรหนึ่งวันและสองวันของเรานะครับ หลักสูตรสองวันที่เรามีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นการ คุยในเรื่องของตัว ใช้ Activa นะครับ Activa นี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยในเรื่องการที่เวลาลูกค้าเนี่ยเข้ามาในสินค้าของเราเนี่ยเขาจะสามารถเห็นสินค้าอื่นๆของเราด้วย Activa ตรงนี้ก็คือจะสอนอยู่ในเรื่องของ เอ่อการทำยังไงคนอื่นเห็นสินค้าของเราเพิ่มเติมนะฮะก็อยู่จะอยู่ในหลักสูตรสองวันนะครับ แล้วก็ วิธีการเทคนิคในการโพสต์ให้ประหยัด การใช้งาน Turbo Lister ท่านที่เคยได้ยินมาบ้างก็คือ Turbo Lister เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะฮะในการโพสต์สินค้าลง eBay ตรงนี้ก็จะสอนด้วยแล้วก็ เทคนิคส่วนตัวของอาจารย์เองครับก็เป็นเทคนิคการสร้างแคตตาล็อกของเราเองนะฮะโดยที่ยังไม่จำเป็นต้องมีเปิดร้านค้ากับ eBay เอ่อเราสมมติสมมติเราเนี่ยขายสินค้าชิ้นหนึ่งที่มีแบบมีอยู่ห้าสิบแบบ ผมสามารถสอนให้คุณสร้างแคตตาล็อกเหมือนลูกค้าเข้ามาดูแบบ A แล้วลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นแคตตาล็อกของเราก็คือ สินค้าอีกสี่สิบเก้าตัว เขาก็จะสามารถเห็น แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อสินค้าหลายๆชิ้นในการเข้ามาเห็นโอกาส ในการเข้ามาเห็นสินค้าเพียงชิ้นเดียว เทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคส่วนตัวจะว่ามันบังเอิญก็ได้ครับก็คือเป็นความบังเอิญที่ตัวอาจารย์เนี่ยทำแล้วก็บังเอิญที่ว่ามีลูกค้าเข้ามาแล้วก็บางครั้งสินค้าเราก็ลืมโพสต์เขาก็จะเข้ามาถามว่าเออสินค้าชิ้นนี้ยังมีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางครั้งเนี่ยสินค้า สามารถขายได้ในหลายๆชิ้นพร้อมกันจากผู้ซื้อเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวที่เพิ่มมาใน สอง วันนะครับ หากสนใจที่จะเรียนกับทีมงานไทย eBay Club ก็เข้าไปได้นะครับที่เว็บไซต์ ไทยอีเบย์คลับ ดอท คอม หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ขอบคุณมากครับ